สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาร่วมกับทางกิ่งกาชาดอำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ ร่วมกันสร้างบ้านให้กับทางบ้านผู้ยากไร้นะครับ กับทางโครงการบ้านกาชาดร่วมใจ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับงั้นเราไปดูภาพบรรยากาศตอนนี้ครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังเริ่มขุดหลุมครับ เพื่อจะลงเสากันครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นบ้านเก่านะครับ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ
วันนี้นะครับทางหน่วยได้จัดจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมดำเนินการก่อสร้างบ้าน ตามโครงการบ้านกาชาดร่วมใจ จังหวัดเชียงราย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และทั้งนี้นะครับทางหน่วยเราได้มอบน้ำดื่ม กองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ และพิการที่ยากจนที่ประสบปัญหาทางด้านที่อยู่อาศัย ให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ส่วนเจ้าของบ้านนะครับ ชื่อนายตุล คำมณีจันทร์ ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเหล่าเจริญราษฎร์ ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายครับ
วันนี้นะครับจะเป็นการตั้งเสาเอกนะครับของบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าบรรยากาศการสร้างบ้านจะเป็นยังไง ผมจะมาคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมส่วนวันนี้ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ